เมื่อสองแม่ลูกกินข้าวเสร็จแล้วก็พากันย้ายไปนั่งใต้ต้นหอยชู่ในบ้านแล้วมองดูประตูรั้วที่บิดเอียงไม่เป็นทรงหนิงเยี่ยนจึงคิดอยากจะซ่อมบ้านขึ้นมาทันทีกระทั่งประตูรั้วยังปิดไม่ได้บ้านนี้มันน่าอดสูเสียจริงอีกอย่างหลังจากนี้คงจำเป็นต้องขึ้นไปบนภูเขาบ่อยครั้งถ้าปล่อยไว้แบบนี้เวลาเจ้าหนูน้อยอยู่บ้านคนเดียวอาจจะโดนคนมารังแกเอาได้ จะสร้างบ้านก็ต้องก่อกำแพงสูงหนิงเยี่ยนกลับเข้าไปในห้องและหยิบเอาถุงเงินที่แอบซ่อนไว้ในรอยร้าวบนกำแพงออกมามองดูเงินที่เหลืออยู่แล้วก็เริ่มนับมันทันทีแต่นับกี่รอบก็ได้ยี่สิบเก้าตำลึงไม่เพิ่มไม่ลด เธอหยิบเงินขึ้นมาในใจก็ขบคิดว่าจะสร้างบ้านแบบไหนดี ท่าทีของหนิงเยี่ยนปิดบังเจ้าหนูน้อยไม่ได้เจ้าหนูน้อยมองไปยังรอยร้าวที่กำแพงแล้วมองเงินในมือของท่านแม่เขาถลึงตากลมๆในใจก็รู้สึกกังวลขึ้นมาท่านแม่เอาเงินออกมาตอนนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ท่านแม่จะทำอะไรเหรอ ทำบ้านน่ะสิทำบ้านแล้วเลี้ยงหมาสักตัวเอาไว้เฝ้าบ้าน ทำบ้าน เจ้าหนูน้อยหน้าขมวดย่นเขาก็อยากอยู่บ้านหลังใหญ่แต่หากเอาเงินไปทำบ้านคงได้อดตายกันพอดี ใช่หนิงเยี่ยนกล่าวตอบ แต่เรื่องนี้มันจำเป็นตนคิดในใจ ในเมื่อท่านแม่ตั้งใจแล้วเรื่องที่ว่าจะประหยัดเงินคงต้องกลืนลงท้องไปอีกอย่างถ้าสร้างบ้านท่านแม่คงไม่ต้องทนลำบากลำบนเช่นนี้นับเป็นเรื่องดีพอคิดได้แบบนี้เจ้าหนูน้อยจึงกัดฟันตอบ งั้นก็สร้างบ้านกันเถอะ เช่นนั้นไปกันเถอะไปหาผู้ใหญ่บ้าน การสร้างบ้านถือเป็นเรื่องใหญ่คงต้องรายงานผู้ใหญ่บ้านเสียก่อน เธอออกจากบ้านพร้อมกับเอาน้ำตาลก้อนไปด้วยหนึ่งถุงหากจะไปขอความช่วยเหลือก็ต้องหัดมีน้ำใจถ้าไปมือเปล่าคงไม่เข้าท่า ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านโกจือวานนั้นแซ่เจ้าอายุสี่สิบปลายปลายเขาสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเข้มกางเกงขายาวสีเทาในมือถือกล้องยาสูบตามแบบฉบับคนมีอายุ วินาทีที่พบเข้ากับหนิงเยี่ยนทำเอาเขาแทบไม่เชื่อสายตาตนเองคนในหมู่บ้านต่างพากันบอกว่าหนูคนนี้เปลี่ยนไปแต่เขาไม่เคยเชื่อเลยกระนั้นพอได้มาเจอกับตาแบบนี้จะไม่เชื่อก็ไม่ได้นางหนูที่อยู่ตรงหน้าดูมีเรี่ยวมีแรงไม่เหมือนนางหนูคนเดิมที่เหี่ยวเฉาคิดแล้วก็ยกเอากล้องยาขึ้นมาสูบใบยาที่อยู่ในกล้องถูกเผาไหม้จนกลายเป็นสีแดง แม่หนูหนิงเยี่ยนวันนี้ไปยังไงมายังไงมีธุระอะไรหรือเปล่า ใช่ข้ามีธุระหนิงเยี่ยนพยักหน้าตอบแล้วเอ่ยต่อ บ้านที่ตีนเขาของข้ามันทรุดโทรมลงกว่าเดิมเจ้าหนูโยอยู่ก็โตแล้วข้าเลยคิดที่จะสร้างบ้านใหม่ที่ข้างป่าหลังบ้าน สร้างบ้านถือเป็นเรื่องใหญ่คนอื่นๆก็ยังรับภาระไม่ไหว หนิงเยี่ยนไม่ได้โง่เธอรู้โดยทันทีว่าผู้ใหญ่บ้านกำลังสงสัยอะไรเธอจึงยิ้มแล้วตอบ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ข้าพอมีเงินอยู่บ้างวันก่อนข้าไปล่ากวางบนภูเขาและคนรวยในเมืองได้ถูกใจข้าขึ้นมา ได้สิงั้นเจ้าพาท่านอาจารย์สวีไปดูที่ทางหากดูแล้วข้าจะไปจัดสรรให้เจ้า ท่านอาจารย์สวีที่ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยถึงคือหมอดูฮวงจุ้ยคนในละแวกนี้ก่อนสร้างบ้านต้องให้ท่านอาจารย์สวีดวงจุ้ยเสียก่อนแม้ว่าจะไม่เข้าใจว่าดูไปทำไมแต่ก็เชื่อว่าจะนำพาโชคมาให้ ตามความทรงจำของร่างนี้แล้วท่านอาจารย์สวีเป็นคนลึกลับเวลามีปัญหาก็พอจะพึ่งพาได้ด้านการแพทย์ก็พอรู้อยู่บ้างเทียบกับพวกหมอเท้าเปล่าก็ไม่รู้ว่าเก่งกว่ากันไหมแต่ไม่ว่าใครปวดหัวตัวร้อนก็ต่างมาหาท่านอาจารย์สวีหนิงเยี่ยนวางถุงกระดาษในมือลงบนโต๊ะ ขอบคุณลุงผู้ใหญ่บ้านมากถุงนี้คือน้ำตาลก้อนเอาไว้ให้เสี่ยวโต้จือต้มน้ำหวานกินเถิด เสี่ยวโต้จือเป็นหลานชายของผู้ใหญ่บ้านซึ่งโตกว่าเจ้าหนูหนิงโหย่วหยูสองปีเด็กอายุเท่านี้ล้วนชอบน้ำหวานทั้งนั้นแต่น้ำตาลมีราคาแพงราวกับทองคำไม่ใช่ว่าอยากกินน้ำหวานตอนไหนก็กินได้น้ำตาลที่หนิงเยี่ยนเอามาก็ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้ง่ายๆผู้ใหญ่บ้านทั้งสุขทั้งกังวลในเวลาเดียวกันสุขที่แม่หนูหนิงเยี่ยนนั้นมีเงินมาสร้างบ้านแต่ก็กังวลที่เห็นนางใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายขนาดน้ำตาลยังกล้าซื้อไม่รู้จักเก็บเงิน ถึงแม้สิ่งที่คิดอยู่ในใจจะสับสนวุ่นวายไปหมดแต่ก็ยังเตือนหนิงเยี่ยนด้วยความหวังดี แม่หนูการไปกำหนดที่ดินต้องจัดการเอกสารคำสั่งจากฝ่ายทางการให้ดีแล้วการสร้างบ้านต้องมีผู้นำมาคอยช่วยบ้านตระกูลหนิงมีลุงสองของเจ้าที่พอจะช่วยได้แต่ในสถานการณ์แบบนี้ในใจเจ้ามีใครที่รู้สึกว่าเหมาะสมไหม ท่านลุงผู้ใหญ่บ้านคิดว่าใครเหมาะ ถึงแม้ว่าหนิงเยี่ยนจะเป็นผู้สืบทอดความทรงจำของเจ้าของร่างนี้แต่หนิงเยี่ยนไม่ได้อยากอาศัยความทรงจำของเจ้าของร่างนี้มาตัดสินใจ ถ้าแม่หนูไม่รังเกียจให้เจ้าเหลียงไปช่วยไหม ดีเลยหากพี่เจ้ามีเวลาไปช่วยแต่ข้าเกรงว่าจะไปรบกวนเวลาของพี่เจ้าเสียมากกว่า เสียเวลาที่ไหนต้องช่วยกันสิ ผู้ใหญ่บ้านส่ายหัวถึงแม้ปากจะพูดประโยคสุดแสนเกรงใจแต่ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความพึงพอใจ เจ้าเหลียงลูกชายผู้ใหญ่บ้านอายุ ยี่สิบห้า ปีเคยทำงานในศาลาว่าการในเมืองถึงแม้จะทำแบบชั่วคราวได้เงินไม่มากแต่ก็ได้รับราชการถือกระบี่เดินอวดศักดิ์ในตลาดทำให้มีรายได้สีเทาที่มากพอๆกับรายได้ของคนธรรมดาหนึ่งเดือน เงินส่วนใหญ่ก็ต้องส่งให้เจ้านายเงินที่เหลือก็เอาไปกินเที่ยวกับพวกเฝ้ายามกินข้าวมื้อหนึ่งเงินแทบไม่เหลือแต่ยังไงก็ได้กินจนอิ่มแล้วยังถือเอาไก่ย่างเป็ดย่างกลับมาบ้านอยู่บ่อยๆแค่นี้ก็ทำให้คนอิจฉาได้แล้วและเขาเองก็พอใจมาก หากท่านผู้ใหญ่บ้านพูดแบบนี้เกรงว่าคงทำให้พี่เจ้าเหลียงลำบากเสียแล้ว ลำบากที่ไหนกันไม่มีอะไรลำบาก ผู้ใหญ่บ้านส่ายหัวเขาเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านจะช่วยให้คนในหมู่บ้านสบายก็คงต้องออกแรงกายแรงใจเสียหน่อย ถ้าวันนี้คนที่มาหาเขาเป็นนางหนูหนิงเยี่ยนที่ไม่มีเรี่ยวมีแรงคนนั้นเขาคงจะไม่เอ่ยให้มากความแต่นี่เป็นแม่หนูหนิงเยี่ยนคนใหม่ที่สดใสดูมีเรี่ยวแรงขยันขันแข็งคนแบบนี้ถึงจะไม่มีอนาคตที่ดีแต่ก็ไม่มีวันลำบากเรื่องปากท้อง เมื่อออกจากบ้านผู้ใหญ่บ้านหนิงเยี่ยนก็ตรงไปบ้านของท่านอาจารย์สวีทันที บ้านของท่านอาจารย์สวีห่างจากบ้านฟางของหนิงเยี่ยนไม่ไกลถ้าเทียบกับบ้านฟางแล้วบ้านของท่านอาจารย์สวีนั้นหรูหรากว่ามากบ้านเกือบทุกหลังในหมู่บ้านไม่สามารถเทียบชั้นกับบ้านของท่านอาจารย์สวีได้เลย บ้านที่มีพื้นที่สามส่วนตั้งอยู่ที่ตีนเขาระหว่างกระเบื้องสีแดงและผนังสีขาวมีสมุนไพรปลูกอยู่ เธอเดินตามเด็กผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปหลังจากที่เขามาเปิดประตูให้จากนั้นเธอก็เห็นว่าข้างราวระเบียงมีไม้พยูงและวางกระถางดอกไม้ไว้ สองถึงสาม กระถางในกระถางปลูกพืชไว้หนาแน่นดูแล้วน่าจะเป็นต้นฝ้ายกระถางก็อยู่ชิดกันแต่กิ่งก้านของมันผอมเหมือนฟางข้าว เช่นนั้นต้นฝ้ายก็ทำได้แค่แตกกิ่งได้แต่ออกดอกไม่ได้ เมื่อมองดูต้นกล้าเหล่านั้นสีหน้าของหนิงเยี่ยนก็เริ่มเกิดความคิดซับซ้อนขึ้นมา เด็กชายที่เดินนำหน้าหนิงเยี่ยนสวมเสื้อคลุมสีเทาพอรู้ตัวว่านางไม่ได้ตามมาเขาจึงหยุดเดินแล้วขานเรียก ท่านหนิง ความสนใจของหนิงเยี่ยนจดจ่อไปยังดอกไม้ที่ปลูกในกระถางแต่พอนึกหาความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับต้นฝ้ายของเจ้าของร่างอย่างถี่ถ้วนก็ไม่พบว่ามีความทรงจำไหนเกี่ยวข้องกับมันเลย